สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อ เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เขาลืมไปแล้วหรือยังนะคะ คนที่มีพลังงานมาพบกับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่เนาะ อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันไม่ได้พบไม่ได้คุยกันนะคะ เรามาส่องใจเขาดูซิว่าใครคนนั้นเขาลืมคุณไปหรือยัง ก่อนอื่นขอ special card นะคะ ข้อความจากใครคนนั้นนะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ ดึงข้อความของใครคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่ณขณะนี้นะคะ ส่งมาที่ไพ่ special card นะคะใบนี้สำรับนี้ ขอข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ เขาคนนั้นของคุณเนาะ อย่ารักเขาได้ไหม ไม่ทะเลาะกันได้ไหม ขาดเธอไม่ได้จริงๆ You are my soulmate คุณสำคัญที่สุด Nobody perfect ฉันเป็นของคุณ ฉันดีใจที่ได้พบเธอ ห่างกันทำไม คืนดีกันนะ พลังงาน10ใบนะคะไพ่ใต้สำรับนะคะ น้อยได้แต่น้อยใจรู้ไหมนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ น้อยใจค่ะ เขาคนนี้ไม่ได้ลืมคุณ แต่เป็นความน้อยใจนะคะ เป็นความน้อยใจที่ตัวเขาอาจจะไม่สมบูรณ์พร้อมไม่ perfect เขาถึงได้ฝากบอกว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วเขาก็ไม่อยากทะเลาะกับคุณ เขาไม่เคยอยากที่จะ ทะเลาะหรือห่างกันกับคุณเลยนะคะ คุณเป็นคนที่สำคัญ และไพ่ใบนี้ก็รู้สึกถึงการที่เขา แสดงให้เห็นอะว่าคุณเป็นเจ้าของเขานะ เขาเป็นของคุณนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะขอร้องก็คือ อย่ารักเขาได้ไหม เขาในที่นี้คือใคร คือใครคือคนในประเด็นที่ เขาหึงหรือน้อยใจอะไร ใครคนหนึ่ง เป็นการขอร้องให้คุณอย่าไปรักใครคนอื่นได้ไหม ประมาณนี้นะคะ หากทะเลาะกันก็ เขาอยากจะให้คืนดีกันค่ะ คืนดีกันนะ คะ เขาน้อยใจ เป็น พลังงาน Special Card 10 ข้อความที่ รู้สึกถึง ความน้อยใจที่เต็มเปี่ยมเลยนะคะ อัดอั้นเนาะ แล้วก็ไม่อยากทะเลาะกับคุณเลยนะคะ ไม่อยากห่างกันนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณไปรักคนอื่นด้วยนะคะ เป็น คนน้อยใจที่ขี้หึงนะคะ แล้วก็อยากง้อ โอ้โห น่าจะหลายหลายอารมณ์นะคะ ใน feel เดียวนะคะ1 นาที4อารมณ์ประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราเปิดไพ่ทาโร่ขยายข้อความของใครคนนี้นะคะ ในหัวข้อเขาลืมคุณไปแล้วหรือยังนะคะ ขอพลังงาน คนในความสัมพันธ์นะคะ ของผู้ที่มาพบกับคลิปนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลครูบาอาจารย์นะคะ ดึงพลังงานความคิดและความรู้สึกของเขาคนนั้น ส่งมายันไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ บอกหน่อยว่าคุณ คิดและรู้สึกอย่างไร คุณเป็นอย่างไรคะตอนนี้ โอ้โห my god ไม่รู้จะต้องอธิบายอะไรกับภาพนี้อีกนะคะเนี่ย3ดาบ เขาเหมือนส่งพลังงานมาถามว่า ยังจะถามอีกเหรอว่ารู้สึกยังไงนะคะ ขอพูดกับไพ่ไปเลยก็แล้วกันเนาะ ก็ถ้าจะส่งมาขนาดนี้นะคะ ประมาณว่า เจ็บไงไม่รู้หรอนะคะ เขาฝากบอกคุณนะ จะถามอีกเหรอนะคะ ไม่รู้จริงๆหรอนะ ไม่รู้จริงๆหรือไม่รักกันเนี่ย เอาไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้เริ่มอิน ก็ไพ่ใบแรกมันออกมาเป็นขนาดแบบเจ็บปวดเลยนะคะ คนคนนี้เขาน่าจะเสียใจอยู่จริงๆนั่นแหละเนาะ ถามว่าเขาลืมคุณหรือยัง คุณลองดูซิว่าคนที่โดนดาบเสียบอกขนาดนี้นะคะ จะลืมได้ง่ายๆหรอคะ ลืมง่ายก็ไม่รักแล้ว ถ้าลืมง่ายก็คงไม่มี อะไรที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจได้นะคะ เนาะ Magician คนที่ The Magician นะคะ The Magician เป็นคนที่ฉลาดค่ะ เขาคนนี้จริงๆก็เป็นคนเก่งมากนะ เป็นคนที่ เก็บอาการได้ จริงๆ เก็บอาการเลยแหละนะคะ ใจเจ็บแต่เก็บอาการ เขาเรียกว่าทรง เก็บทรงนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เก็บทรง ดูคุณสิ เห็นไหม พลังงานชาวเรานะคะ เพื่อนๆช่องเราเนี่ยบอกแล้วนะคะ ว่าเป็นสาวโสดสวยและมีเสน่ห์นะคะ ไม่ได้อวยกันเองนะ แต่เรื่องจริง เรื่องจริงๆเลยเนาะ เพราะว่าช่องนี้แปลกมากเลยอ่ะ มีแต่คนแบบ เป็นดาวเด่นเดอะสตาร์ เป็นแบบสวยๆ สวยๆหล่อๆหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็โสดด้วย โสดมั่นใจในตัวเอง ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง หมายถึงว่า เป็นคนเก่ง ไม่ต้องง้อใคร มีดีแบบไม่ต้องง้อใครนะคะ ว้าว เขามองว่าตอนนี้ คุณก็คงเป็นโสดหลั่นล้าเลยสินะ ขออ่าน ขอพูดตามภาษาแบบภาษาไพ่ไม่ต้องเป็นทางการมากอะไรกันเนาะเพราะมันเป็นข้อความส่งมาจากพลังงานของคนของคุณนะ เหมือนเขาอยากบอกกับคุณว่า คุณคงสบายใจมากเลยสินะคะ ที่ห่างกับเขาไปแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ด้วยเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะห้ามหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณได้อะนะคะ ดูคุณเฉิดฉาย คุณมีออร่า คุณอยู่ในที่ของคุณอย่างสง่างาม ในขณะที่เขาเจ็บปวดหัวใจ เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเยียวยารักษาแผลใจก็ยังไม่ดีขึ้น ทำเท่าไหร่ก็ยังเจ็บก็ยังปวดนะคะ อุ๊ยขอโทษที ทำไมชอบหัวเราะ <laughs> เยาะพลังงานแบบที่นี่อย่างนี้ได้เลยอ่ะ มันคืออย่างนี้ อ่านไปก็อ่านตามหน้าไพ่นั่นแหละค่ะ ไม่ได้ตลกหรอก ไม่ได้บูลลี่ แต่ว่าเขาคนนี้คล้ายๆว่า คือที่มันตลกเพราะอะไรรู้ไหมคะ คือเขาอะเป็น magician ใช่ไหม เป็นคนนักเล่นแร่แปรธาตุ จะเรียกได้ว่าเป็นคนเก่งทุกอย่าง แบบเขาก็เอาตัวรอดเก่งของเขานะ มีเซนส์ มีสัมผัส เป็นคนเก่งเลยแหละ ฉลาดเฉลียวนะคะ แต่ว่าพอดูพลังงานหลังจากเจอคุณกลายเป็น The Hangman ทำไมถึง แล้วก็เจ็บปวดหัวใจด้วย โอ้ คนที่ทำให้ The Magician ห้อยหัวแล้วเจ็บปวดหัวใจได้ คุณคิดดูสิ พลังงานคุณของคุณอะนะคะ เพื่อนๆเราที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย ใจแบบ นะคะ <laughs> ใจเจ็บเลยนะคะ ใครคนนี้เขาถึงกับห้อยหัวแอ้งแม้งเลยค่ะ เขารออ่ะ เหมือนเขารอคุณอยู่นะคะ มีพลังงานคนที่เจ็บปวดหัวใจ เขารอคุณอยู่ ถ้าตามหัวข้อลืมคุณหรือยัง คุณดูสิเนี่ยนะคะ โอ้โห ลืมได้ไหมคะเนี่ย 6 ถ้วย แฮงแมน 6 ถ้วย ห้อยหัวรอเธอนะคะ รอเธอหันมา สาวโสด สาวสวย สาวสะพรั่ง สาวที่เชิดเลิศไม่สนใจเขา ตอนนี้คุณเป็นยังไงฮะ เพื่อนๆในช่องของเรา คุณเป็นยังไงคะ คุณเชิดเลิศใส่เขาเลยเหรอคะ เชิดแบบดูสิคะเนี่ย โอ้โห เป็นแบบออร่า มีแสงออร่าจับเลย เหมือนคุณก็ ไม่ง้อไม่สน ไม่รู้นะคะว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง เพราะว่าเราถามถึงพลังงานของเขาเนาะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลดึงพลังงานเขามา ก็เลยได้พลังงานแบบนี้ แต่ดูพลังงาน ใบกลางเนี่ยที่เป็นพลังงานของคุณนะคะ พลังงาน เหตุและผลนะคะ ก็คือคุณเนี่ยแหละที่ทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจและเป็น The Hangman แบบนี้ เขาอยากจะทำทุกทางนะคะ ที่จะ ให้คุณหันกลับมามองเขา แล้วก็กลับมาหาเขาเนี่ย เขามีความคิดถึงคุณมากเลยนะ ถ้าไพ่6ถ้วยนะคะ เป็นความรักที่อบอุ่นค่ะ เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่า มันมีความ อบอุ่นใจ ทำไมคุณถึงได้รู้ใจเขาไปซะทุกอย่าง ทำไมคุณพูดอะไรก็เหมือนที่เขาเคยพูด เป็นทัศนคติเดียวที่เขาคิด ทำไมถึงได้ รู้ใจเขาแบบนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนกับ คุ้นเคย รู้จักกับคุณมาก่อนแบบนี้ค่ะ เป็นความผูกพัน เอ๊ะ ไพ่ไม่ได้เล่าถึงอดีตนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้คุณน่ะที่มาดูไพ่เนี่ยเป็นโสด โสด สวยเชิดเลยแหละ เชิดเลยแหละนะคะ ก็ เราก็มั่นน่ะ เราก็มั่นของเราอะนะ เราก็หนึ่งในตองอูอะ ใช่ไหมคะ เราจะไปง้อทำไม แต่ถามว่าก่อนหน้านี้ต้องมีอะไรแน่เลยที่ทำให้พลังงานของคุณเนี่ย กลายเป็นแบบไม่สนใจเขาขนาดนี้ แล้วพลังงานเขานี่คือโอ้โห นะคะ แย่ ตอนนี้นะคะ เจ็บปวดหัวใจนะคะ แล้วก็มีการรอคอยแบบ เป็นอาการที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะค่ะ เขาก็ไม่กล้า take action อะไรเลยอะเนี่ย เหมือนกับพยายามที่จะเยียวยารักษาหัวใจตัวเอง แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองแบบนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาดูต่อว่าเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงอีกเนาะ ขอพลังงานเขานะ คิดแล้วรู้สึกยังไงคะ โอ้โห The Wheel of Fortune นี่คุณมาเพื่อ สังหารเขาเหรอคะ ไพ่ The Wheel เนี่ยมาตรงกับ3ดาบนะคะ เหมือนคุณมา เพื่อประหัตประหารเขาเลยนะคะเนี่ย นี่เลยเป็นโชคชะตานะคะ ใครคนนี้เหมือนกับกำลังได้รับบทเรียนนะคะ แบบที่ตีราคาไม่ได้เลยแหละเนาะ The Wheel of Fortune เขามองว่า คุณน่าจะเป็นคนที่เข้ามาสั่งสอนเขาอะ จริงๆ ในความรู้สึกเลยค่ะ เหมือนเป็นโชคชะตา คนคนนี้เขาเชื่อเรื่องโชคชะตาด้วยนะ เขาก็เป็นโสดค่ะ เขาเชื่อในโชคชะตาว่า ถ้าเขามีคู่เนี่ย สักวันหนึ่งเขาต้องได้เจอ นี่เห็นไหมคะ Hangman การรอคอยที่แสนยาวนาน แล้วก็หกถ้วย การ กลับมาของคนรักในอดีต ก็ได้ คนในอดีตเป็นเพื่อนสมัยเด็กก็ได้ หรือคนที่อายุห่างกันมากมากก็ได้นะคะ คนที่แตกต่างกันทางเชื้อชาติทางอายุ อายุนี่คือแบบ10 ปีบวกๆเลยนะคะ มีหลายกรณีนะหกถ้วย คือถ้าไม่ห่างอายุห่างกันขนาดนั้นก็จะเป็นเชื้อชาติที่แตกต่างกัน จารีตวัฒนธรรม ภาษาประเพณี หรือก็เป็นคนรักในอดีตชาติเลยด้วย เนี่ยวนกลับมา แต่หกถ้วยมากับ The Wheel of Fortune เนี่ย น่าคิดว่าจะเป็นคนรัก เก่า เก่าเก่าเก่าแบบนะคะ คนรักเก่าก่อนนะคะ ในอดีตภพชาติ นะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ ใครคนนี้นะคะ เหมือนจะฮึดสู้เนาะ เขามองว่า เนี่ยถ้า The Wheel ขึ้นกับหนึ่งดาบเนี่ยหนึ่งดาบก็แปลว่าอุปสรรคใช่ไหมคะ อุปสรรค และใครคนนี้เขาเป็นคนเก่งเห็นไหมคะ นักเล่นแร่แปรธาตุยอมที่ไหนล่ะนะคะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้มนต์เอาด้วยคาถา ไม่ใช่ว่าเขาจะเล่นของอะไรนะ แต่เป็นอาการที่ ถ้าคุณไม่สนใจเขาใช่ไหม เขาก็จะทำอะไรของเขาเนี่ย แบบ ในเขาเรียกว่าอะไรตามนิสัยเขาอะค่ะ นะ ไม่รู้ว่าเขาพื้นเพเป็นยังไงนะ แต่ว่าด้วยในความรู้สึกอะน่าจะเป็นแนวเรียกร้องความสนใจมากกว่า แต่ไม่ได้มา แบบตั้งหน้าตั้งตาง้อหรอก เพราะว่าไพ่ Magician เนี่ยเขาก็ยืนหนึ่งเหมือนกันเขาก็หนึ่งในตำบลเหมือนกัน ใช่ไหมคุณว่าคุณเป็นหนึ่งในตองอูแล้วเขาก็ไม่แพ้ใครนะ The Magician เนี่ยเนาะ และ Hangman อีกเขาไม่ take action หรอก แต่เขาจะเหมือนกับเรียกร้องความสนใจอะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะ The Magician อาจจะ ทำคลิปอะไร หรือว่าแชร์คลิป แชร์ story หรือถ่ายรูปอะไรที่เป็นแบบ อะไรเรียกร้องความสนใจอะนะคะ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งคนคนนี้เนี่ยนะ The Magician เนี่ย เพราะมีทั้งเหรียญทั้งถ้วยทั้งดาบทั้งไม้เท้า คือเขาต้องทำอะไรสักทางหนึ่งนั่นแหละค่ะ ให้คุณเห็นว่า เขาก็ฮอตนะ มีคนมาสนใจเขาเหมือนกันนะ อะไรแบบ แบบ มันเป็นความรู้สึกที่เขากำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะนะคะ เป็นแผนพิชิตชัย นะคะทักมาก็จบพูดถึงกันเนาะ แต่ว่าเหมือนเขาจะ คล้ายๆกับคนมีฟอร์ม เขามองว่าคุณน่ะ ดีกว่าเขา เขาไม่เทียบเท่าคุณจำการ์ดที่เราเปิดได้ไหมคะก่อนอันนี้เนาะมีไพ่ nobody perfect นะคะก็คือไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ เขาน่าจะมีฐานะการเงินคือเขาอะคิดนะคิดว่านะคะเขาคิดว่าฐานะการเงินเนี่ยเขาไม่เท่ากับคุณนะคะหรือคุณเนี่ยอาจจะเคยช่วยเหลือเขาเรื่องการเงินมาก่อนเนี่ยค่ะมันเป็นไพ่ใจดีไพ่การอุปถัมภ์ไพ่แบบเนี่ยอุปถัมภ์ให้เงินอะไรแบบเนี้ย คือมีสองประเด็นก็คือเขาอาจจะเคยช่วยคุณมาก่อนหรือคุณอาจจะเคยช่วยเขาเรื่องการเงินหรือหากไม่เคยอุปถัมภ์กันเรื่องการเงินเขาคนนี้ก็มองว่าฐานะคุณและเขาเนี่ยมันแตกต่างกันคุณเนี่ยช่าง perfect เราไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วคุณ perfect ขนาดไหนแต่เขาคนคนนั้นของคุณอ่ะเขามองว่าคุณอ่ะ perfect มากๆเลยสำหรับเขาอ่ะนะคะเหมือน เขามองว่าตัวเขายังไม่ดีพออ่ะนะเนี่ยมันเลยเป็นไพ่ nobody perfect ขึ้นมาเหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่ามันไม่มีใครหรอกที่สมบูรณ์แบบ ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมคะใช่ไหมคะเราว่าเพื่อนๆก็อยากจะบอกเขาอย่างนั้นนั่นแหละเพราะว่าคือถ้าคนเรารักกันเนี่ยความสมบูรณ์แบบก็ไม่ได้เอามาประเมินความรักได้หรอกเนาะพูดจริงๆนะคะว่าความรักมันไม่ใช่การทำทานนะสงสารไปก็ไม่ได้บุญถ้าจะรักเราไม่ได้รักกันที่เรื่องเงินทองเรื่องกันใครให้มากให้น้อยอยู่แล้วรักก็คือรักไม่ใช่ว่ารักเพราะสงสารแต่ตัวเขาคิดว่าเขาไม่อยากให้ เหมือนกับเป็นคนที่เขาไม่อยากให้มาดูถูกเขานะคะด้วยพลังงานของ Magician เนาะเขาก็คนเก่งนะจริงๆแล้วเขาเป็นคนเก่งนะคะแต่ทำไมเขาถึงได้ด้อยค่าตัวเองขนาดนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ โอ้ โหสภาพ <laughs> โอ้ my god ใครคนนี้นะคะตอนนี้เขารู้สึกว่า ไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ย มันเป็นไพ่ของ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานนะตอนนี้การงานการเงินด้วยมีปัญหากับเพื่อนเพื่อนที่ทำงาน ถ้าเป็นสถานการณ์ที่เขาอยู่บอกเลยนะคะว่าถ้าขึ้นมาแบบเป็นแบบเนี้ย ถ้าไกลกันนะเขาเบื่อสถานการณ์ตอนนี้ที่เขาอยู่อะที่ที่เขาอยู่ตอนนี้อะแบบ เหมือนกับว่าเขาเบื่องานอยากย้ายงานเขาอยากเปลี่ยนแปลงเขารู้สึก เหมือนเขารู้สึกเบื่อตัวเองเบื่อหน่ายตัวเองเบื่อกับการรอคอยเบื่อกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณมาสนใจแล้วคุณสนไหมก็ไม่สนแบบนี้ค่ะมีพลังงานเลข9กับเลข6ขึ้นมาเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยนะคะมี6 6 6ถ้วย6เหรียญ9ไม้9เหรียญนะคะแล้วก็1 1ดาบกับเมดิเชียนก็เป็นหมายเลข1นะคะแล้วก็เลข3เนาะ มีเลข9เลข6ก็ มิถุนากันยา มกรา นะคะ ประมาณนี้ หรือใครที่มีพลังงานเลข9เลข1เลข9เลข6ได้เนาะ ทีนี้นะคะ คนคนนี้ งานเขาก็แย่ด้วยอะนะเขาเหมือนเขารอเคลียร์งานด้วยนะเนี่ยรอเคลียร์งานแล้วก็น่าจะได้เงินก้อนจากการงานแล้วก็น่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินตรงนี้ด้วยแหละแต่ใครคนนี้นะคะน่าจะหลุดพ้นได้นะมองว่าน่าจะมีคนไปช่วยเหลือเขานะคะเรื่องการเงิน ไม่ก็เป็นคุณนั่นแหละ <laughs> ที่เคยช่วยเหลือเรื่องการเงินเขาเพราะว่าอยู่ใต้ไพ่อยู่ใต้คุณเนาะนะคะโอ้โห โอ้ my god เปลี่ยนชื่อหัวข้อทันไหมคะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยังด้วยนะถามว่าเขา <laughs> ฟื้นจากพิษรักหรือยังโอ้โหไพ่แบบ ไพ่ขึ้นต้น3ดาบไพ่ลงท้ายคือ10ดาบอะ คุณว่าอาการนี้จะลืมได้ไหมคะ นะคะ โอ้โห มันไม่ใช่แค่การน้อยใจแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะคะเขารู้สึกเจ็บปวดค่ะเขารู้สึก เสียใจอ่ะ มันรู้สึกว่ามันเป็นโชคชะตาที่ทำให้เขาต้องเจอเรื่องแบบนี้ทำให้อยู่ดีๆคุณก็ไม่สนใจเขาไปเลยเฉยๆเลยอย่างนั้นน่ะแล้วเขาก็กลับอยู่ดีๆกลับกลายมาผูกพันกับคุณแบบมากมายซะอย่างนั้นน่ะนะคะเหมือนคล้ายๆกับโชคชะตาเล่นตลกให้เขา มาอยู่ในสภาพเนี้ยนะใต้สำรับโอ้ The Emperor คนคนนี้อ๋อถึงว่าสีไม่ง้อนะพลังงานเป็น The Emperor เลยนะคะเนี่ยโดนคุณบล็อกด้วยเจอกันผ่านทางโลกโซเชียลโอ้โหเนี่ยเป็นคู่กันเห็นป่ะ ไพ่พลังงานคนไกลค่ะไพ่ใต้สำรับเอามาเฉลยหมดเลยอ่ะ คุณบล็อกเขาโอ้โห นี่นะคะ ขอเอามันเป็นไพ่หลักได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าไพ่ใต้สำรับเนี่ยเราบอกอยู่เสมอเลยว่าถ้าเป็น ที่เราเปิดไพ่ดูเนาะไพ่ใต้สำรับเนี่ยจะเป็นไพ่ที่เหมือนกับเป็นบทสรุปของเรื่องนี้เลยว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไร น่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมาก็คือพวกคุณคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วเกิดการหยุดนิ่งความรักหยุดนิ่งกันไปอาจจะมีการช่วยเหลือกันเรื่องเงินแล้วอาจจะ ต้องมีทะเลาะกันแน่ๆแหละเพราะไม่งั้นไม่บล็อกหรอกนะเนี่ยแล้วคุณก็บล็อกเขาบล็อกเลยอะบล็อกแล้วก็หยุดความสัมพันธ์หยุดคุยหยุดอะไรเลยคนคนนี้เป็นคนไกลรอการเดินทางรอคอยค่ะเขารอคอยเนี่ยมีไพ่รอคอยถึง2ใบ ห้อยหัวรอแล้วก็ยืนเฝ้ามองรอเบื่อที่ที่ทำงานเบื่อที่ที่อยู่ตอนนี้ พวกคุณคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยแปะไม้เท้าเจอกันผ่านทางโลกโซเชียลแล้วดูสิคะเป็นคู่กันนะเนี่ย พวกคุณเป็นคู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะเราเป็นคู่บุญคู่บารมีด้วยเนี่ย The Empress the Emperor เนี่ย Oh my god มีพลังงานคนเกิดวันอะไรวันศุกร์วันแล้วก็มีราศีเมษได้นะคะแล้วมี วันอังคาร นะ อะไรเนี่ย โอ้ยนะคะ <laughs> พฤหัสอาทิตย์ศุกร์โอ้ แต่ว่าพลังงานเขาอ๋อที่เจ็บปวดมันเป็นสาเหตุนี้แหละ เหมือนคุณบล็อกเขาคุณปิดกั้นเขาถึงจะไม่บล็อกไม่ปิดกั้นแต่คุณไม่ได้สนใจเขาแล้วอะเนี่ยคุณพลังงานคุณตอนนี้เป็นคนโสดแบบเชิดเชิดสวยๆเชิดเชิดแบบถึงจะไม่สวยไม่เชิดไม่ได้ทำแบบไม่ได้ทำตัวแบบนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณไม่ได้สนใจเขาแล้วอะนะ ประเด็นพอยต์คือคุณไม่ได้สนใจเขาที่เกิดอาการ3ดาบแล้ว10ดาบขนาดเนี้ยนะคะ โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแต่คุณเป็นคู่กันนะคุณรู้ไหม โอ้ไพ่ The Lover ขึ้นมากลางมือเลยนี่ ไม่อยู่ตรงนี้พอดีเนี่ยเขาเจ็บเพราะคุณนั่นแหละ นะ คุณต้องให้เราบอก ซ้ำอีกด้วยไหมคะว่าเขาลืมคุณหรือยัง <laughs> เนี่ยเขารักคุณมากๆเลยนะแต่ว่าเหมือนกับ น่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นั่นแหละนะ ทีเนี้ยหมอจะไม่ถามเพราะว่าการที่ใครคนหนึ่งนะคะหยุดความสัมพันธ์แล้วก็บล็อกกันไปทั้งๆที่มองว่าคุณก็รักเขานะเนี่ยมีไพ่6ถ้วยไพ่ The Lover อะแล้วไพ่เป็นคู่กันอะแต่ถ้าอยู่ดีคุณตัดจบออกมาตอนเนี้ยคือเหมือนกับพลังงานยังไม่ตัดจบนะยังไม่ได้เลิกกันแต่ว่าเหมือนกับคุณไม่คุยกับเขาเลย เหมือนกับบล็อกกันไปเลยแบบบล็อกหัวใจก็ได้นะคะถ้าไม่ได้บล็อกโซเชียลเนาะคือหยุดคุณนิ่งคุณเงียบคุณไม่พูดคุณเหมือนกับ กลายเป็นเหมือนบุคคลสาบสูญไปเลยอะ เหมือนทิ้งเขาไว้ข้างทางเลยอะค่ะนะคะหมาหอนเลยนะคือหมาหอนเลยนะคะ โอ้คนคนนี้หึงหวงพลังงานใต้สำรับหึงหวงอีกแล้วที่ดูสิไม่หึงได้ไงเนี่ยโอ้เดวิลกับไพ่สี่ถ้วย โอ้ตายละนะคะเพราะคุณพระเจ้าพระคุณลุนช่อง นะคะเป็นคนขี้หึงขี้หวงค่ะพอมาส่องคุณก็หึงหวงกำหมัดมั่งบางทีถ้าใครมาเม้นคุณมาอะไรคุณก็หัวร้อนนะคนคนนี้ขี้หึงมากมีพลังงาน แบบคนข้างรักแล้วขี้หึงด้วยแบบ เขาน่าจะอยากมี something กับคุณด้วยนะคะเนี่ยมีพลังงานพิศวาสขึ้นมานะ หึงแรงนะคะรักแรงหึงแรง แล้วก็ เจ็บแรงๆด้วยเจ็บแบบเฮือกเลยอะเนี่ยเห็นไหมจมกองเลือดเลยโอ้ my god แต่เขาไม่ take action นะบอกเลยนะคะคนคนนี้นะคะ เอาเถอะนะเขาเหมือนกับฝากความรักเอาไว้เนี่ยค่ะฝากความรักเอาไว้กับโชคชะตาและดูนะโชคชะตาเขาตอนนี้นะคะเจ็บปวดหัวใจแล้วความรักก็โดนเบรกโดนหยุดพักเอาไว้นะคะ อุปสรรคในความรักก็คือเขาคนนี้เหมือนกับอยากจะ take action นะอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เหมือนกับ คุณปิดตาเลยอะ คุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณสะบัดบ๊อบใส่เลยอะนะคะ เนี่ยแปดดาบมันเหมือนคนที่ทำอะไรไม่ได้ โดนบล็อก โดนปิดกั้น โดน มีกำแพงอะนะคะ มีกำแพงใส่เขาไปเลย มาขอดูพลังงานสรุป5ใบนะคะ เอาคำสำหรับคุณและเขา ขออนุญาตแอบดูเป็น Chariot แต่ว่า เมื่อกี้ไพ่ไม่ได้เปิด ขออนุญาต สับต่อนะคะ สับต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ ขอ5ใบพลังงานเขาคนนี้ค่ะ เขาคนนี้ ลืมคุณแล้วหรือยังยังไงเราก็ต้องเอาหัวข้อมาถามนั่นแหละเนาะ แต่เท่าที่ดูไพ่นะคะ ก็คือ ไม่มีทางลืมได้แน่นอน แต่ไม่ take action เนี่ยสิเนาะ เอางี้แล้วกันนะคะ ใครคนนี้นะคะ เขาจะ take action อะไรไหมนะคะ ภายใน 1-2 เดือนนี้นะ จะทำอะไรไหมนะ จะปล่อยให้ห่างๆกันเงียบๆกันอยู่แบบนี้ ไม่คุยกันแบบนี้นะคะ หรืออย่างไรนะคะ เจ็บไปรักไปนะ หึงไปหวงไป โอ้ยหลายหลายอาการเลยนะคะ เขาคนนี้นะ โอเค เขาคนนี้จะ take action อะไร สับเยอะละนะ วิ่งง้อที่ เด็กถ้วย 1-2 เดือนนี้นะคะ ภายใน 1-2 เดือนนี้ เขาจะลดพลังงานจาก The Emperor มาเป็นเด็กถ้วยค่ะ โอ้โห โห ต้องรักมากๆแบบสุดๆอะพลังงาน The Emperor เลยนะ เขาลดตัวเองมาเป็นเด็กถ้วยอะคุณ เพื่อมาง้อสุดที่รักนี่ค่ะ การปรับความเข้าใจ The Temperance นี่ไม่เกินเดือนมีนานะ คุณรอเลยนะคะ คนที่ห่างกันไป คนที่น้อยใจคุณอยู่ เขาน้อยใจคุณเรื่องอะไร คุณบล็อกเขาเงี้ยหรอ หรือว่าเงียบหายไป คุณไม่ไปดู story เขาเงี้ยหรอ หรือคุณไม่ไปกดไลค์อะไรสักอย่าง <laughs> มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เพราะว่ามันเป็นไพ่สื่อโซเชียลขึ้นแล้วก็ The Love หรือว่าคุณไม่ คือเหมือนอาจจะไม่ได้ส่งข้อความหากัน ไม่ได้ หรืองอนก็เรื่องเงิน เรื่องเงินเรื่องทอง ไม่ช่วยเรื่องเงิน อะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ แต่คนคนนี้นี่ ถ้าเป็นเรื่องนี้เอาแต่ใจน่าดูเลยนะคะ แถมขี้หึงด้วยหัวร้อนด้วยนะ 1-2 เดือนนี้เขาจะมาปรับความเข้าใจกับคุณค่ะ ลดพลังงานมาเป็นเด็กถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย แล้วก็ไพ่เด็กถ้วย ไพ่ขอคืนดีนะคะ ไพ่ตามง้อเนี่ย ตามไพ่ special card เลยนะ คุณอาจจะต้องรอเขานิดนึงนะ Hanged Man ขึ้นมากับ Hanged Man คุณก็รอเขานี่ คุณก็รอเขานี่ขึ้นมาจากไหนของคุณน่ะนะคะ ต่างคนต่างรอกันนะคะ ต่างคนต่างรอกัน แต่คุณกลับเงียบนะคะ คุณเป็นพลังงานของราชินีพระจันทร์ สื่อจิตกันคุยกันโดยทางจิตพวกคุณน่ะ คุณมีพลังงานคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ พลังงาน feminine นะคะ พลังงานเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณเกิดอาการตื่นรู้แล้วเนี่ย มาต่อกับ Hanged Man ด้วยนะคะ คุณทั้งคู่ มีภาวะที่เป็น twin flame กันได้ นะคะ สื่อจิตถึงกันได้ รับรู้วาระจิตกันได้ พูดคุยกันผ่านจิตนะคะ แต่เขาก็เจ็บ เพราะเขาอยากได้ยินเสียงคุณ นี่ไง King of Wands ยังไงก็ลุยคนคนนี้แต่เขา ขอทำงานแบบให้ประสบความสำเร็จก่อนนะคะจำได้ไหมที่บอกว่าเขามีปัญหาเรื่องงานอยู่ เขาจะผ่านไปได้นะ เนี่ย King of Wands นะคะ เขาจะผ่านไปได้ เดี๋ยวได้มาคุยกันนั่นแหละนะคะ ได้มาลงเอยกันมา ขอสรุปสุดท้าย 5 ใบว่าจะอย่างไรนะคะ คุณและเขา The Moon สื่อสารกันทางจิตเลย จริงๆเลย Hermit ตามส่องนะคะ ตามดูเงียบๆ รอคอยนะคะอ้าว หรอ The Moon Hermit นะคะ ไพ่แห่งความคิดถึงคะนึงหา ไพ่ลุ่มลึก ไพ่ การรอคอยที่แสนยาวนาน แล้วอยู่ดีก็มาเป็นไพ่สร้างครอบครัวแต่งงานเลยนะ โอเค แบบนั้นไปเลยนะคะ ยังไงก็ได้การป่าวประกาศแน่ คนคนนี้เขาจะมาบอกความในใจว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ Judgment นะคะ แล้วก็ไพ่ The Lover ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คนคนนี้ปักหมุดฟันธงที่คุณแล้ว และก็จะมาง้อขอคืนดีขอความรักจากคุณค่ะ สุดท้ายเป็น Judgment การป่าวประกาศนะคะ การเปิดเผยความในใจคำสารภาพ The Lover กับคุณที่เป็นคนที่เขารัก เขามั่นคงกับคุณ อยากสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ ใครคนนี้ลืมคุณไม่ได้นะคะ ให้คุณรอเขาอีกสักนิดนึงนะคะ เขาจะเดินทางมาหากลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ พูดให้คุณเข้าใจเขา แล้วก็คืนดีกันนะนะคะ ตามนี้เลย โอ้ ใช่เลยแหละเนาะ พลังงานของคนคนนี้เขารักคุณมากๆเลยค่ะ ไม่มีไพ่อะไรที่เขาจะลืมหรือว่าสับสนในหัวใจตัวเองเลยนะคะ มีแต่ไพ่ของความน้อยใจ คนขี้หึง คนน้อยใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รัก เป็นความน้อยใจของเขาเองนะ แล้วก็ห่วงคุณด้วย ไม่อยากเสียคุณไปค่ะ มองว่าเขาจะสู้ถึงที่สุดเลยเนี่ยนะ งัดดาบขึ้นมาแล้วนะคะ และมีไพ่สี่ไม้เท้าด้วย จบสวยแน่ๆ แน่นอนเลยค่ะ 100% ไพ่ใต้สำรับลืมเอาให้ดูนะ ไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทแปลว่าอะไรคะ จบสถานการณ์ที่เป็นแบบเนี้ย ขมุกขมัวแบบเนี้ยนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเนี่ยจะเคลียร์ทุกอย่างให้คุณแบบกระจ่างชัดเลยนะคะ ไม่มีความข้องใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ Judgment ออกมาแล้วเนาะ การป่าวประกาศไพ่คนรักนะคะ จบสถานการณ์ที่เป็นคู่รักก็ได้ แล้วก็มาแต่งงานกันเลย เริ่มสร้างครอบครัว โอเค ดีมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ งั้นก็ขอสรุปเลยว่าใครคนนี้นะคะ เขาไม่เคยลืมคุณนะคะ ไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ แล้วก็ยังคิดถึงคุณมากๆด้วยนะคะ อยากให้คุณรอเขา โอเค ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย